สำหรับท่านใดที่ฟาร์มแล้วรู้สึกว่าไม่ได้เร็วขึ้น ผมขอแนะนำร้าน Choco Store ร้านรับบริการฟาร์ม Blox Fruits King Peach เท่านั้นยังไม่พอยังรับกดผลปีศาจและกด game pass อีกด้วย และยังมีอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรับเติม Robux ระบบ ID บวก pass และรับบริการเติมเพชรใน All Star นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนั่นเองนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม One Piece Millennium 3 นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มีของจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก็คือผลไฟนั่นเองนะครับผมหรือว่า mera mera no mi นั่นเองซึ่งเป็นผลที่แอดมินบอกมาว่าเป็นผลที่แอดมินอ่ะให้ว่าดีที่สุดนั่นเองนะคือผล mera mera นั่นเองหรือว่า
Okay.
Flame Fruit นะครับผมอันนี้เป็นผลที่แอดมินบอกว่าเป็นผลที่ดีที่สุดนะ คืออันนี้ไม่ใช่ผมบอกนะ คือเป็นแอดมินนั่นเองนะที่บอก โอเคมาก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำการเวลอยู่ที่ 644 แล้วก็อัพ stat ของ Devil Fruit เนี่ยตัน 750 ไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาดูทางด้านของพลังผลปีศาจดีกว่า ซึ่งพลังผลนี้เป็นพลังที่ผมมองว่ามันสวย จริงๆนะดู อันนี้เป็นท่าแรก ถ้าตัว Z มันจะเป็นการระเบิดตัว นี่ โคตรสวย โคตรสวย มาเดี๋ยวเราจะให้ดูท่าตัว X นะ ท่าตัว X เป็นการบินนะ สวยนะครับผม นี่คือพลังของผลไฟนั่นเองนะ สวยนะครับผมมองว่าสวยนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นท่าตัว C อันนี้ท่าตัว C ที่ผมจะยิงใส่เอเนลให้ดูนะท่านผู้ชมสังเกตที่เลือดเอเนล เลือดเอเนลเนี่ยจะประมาณเท่านี้นะผมเราจะไปยิงท่าตัว C ใส่เอเนลกันดีกว่า ตึง มาดูกันว่าจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะ นี่ โดนไปประมาณ1/4ของเลือดเอเนลได้ปะประมาณ1/4ของเลือดเอเนลได้ แล้วต่อไปก็จะเป็นท่าตัว V นะ เป็นบอลเนี่ยจักรพรรดิเพลิงไง ยิงใส่เอเนลเลย เรามาดูกันว่าจะเท่าไหร่ ตึง ท่านี้จะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะ จริงๆมันไม่โดนด้วยซ้ำ <laughs> เอาเราจะใช้ท่าตัว Z ก่อน อุ้ยโดนเอเนลต่อย นี่ท่าตัว Z ก็ไม่ค่อยแรงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จริงๆมันจะมีช่วงหนึ่งบอทมันจะ bug นะครับผม มันจะไม่ตีเลยนั่นเองนะ แต่ตอนนี้เหมือนมันจะเลิก bug ละ บอทก็เลยสามารถที่จะมาตีคืนได้นั่นเองนะ ตอนแรกเนี่ย bug แบบบอกเลยว่าตอนที่มัน bug เนี่ยฟาร์มง่ายจัดๆนะ ไหนผมอยากจะใช้ท่าตัว V ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบอ่ะ ตัว V ผมซูมนะท่านผู้ชมจะตอนนี้เลือดมันอยู่ประมาณครึ่งหลอดนะปาไป โดนยังเอ่ยโดนยังเอ่ยโดนยังเอ่ย ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าน่าจะไม่โดนแหละใช้ท่าตัวนี้ต่อตึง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 เป็นท่าที่แรงมากนะครับผมสำหรับท่าตัว C เนี่ยเป็นท่าที่แรงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออิเล็กโตนี่มันไม่ค่อยโหดนะครับผมถ้าจะใช้อิเล็กโตเนี่ยใช้ขาดำโหดกว่า
Okay.
ขาดำโหดกว่าอิเล็กโตเยอะเลยนะ โอเค อันนี้ผมปิงนะครับผมปึงเรียบร้อยจัดการได้ละก็อิเล็กโตนี้อุ้ยกดผิดอิเล็กโตเนี่ยจะขายอยู่ข้างบนนี้ นี่ขายอยู่กับบันนี่ราคา 450,000 นั่นเองนี่เฮ้ยมันเต้นเดี๋ยวมันเต้นไม่หยุดเลยโอเค ประตูที่ออกยาก โอเคมา ไหน เดี๋ยวเราพาไปดูอะไรกันนิดหนึ่งนะผู้ชมคือส่วนตัวเนี่ยสำหรับผลเมล่าเนี่ยแอดมินบอกเป็นผลที่ดีที่สุดส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นผลที่สวยนะดูดิถ้าตัวแซดเนี่ยมันเหมือน anime นะภาพมันจะออกแนวแบบ smooth smooth ภาพมันจะออกแนวแบบสวยๆหน่อยอ่ะมัน detail มันไม่สูงมากมันออกแนวแบบเป็นภาพ art อ่ะ anime หน่อยเนี่ยบ้านท่านผู้ชมดูดิภาพมันก็สวยดีนะแล้วต่อไปก็เป็นท่าตัว V เนี่ยดูดิ เนี่ยสวยนะโอเคมาผมกะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปซื้อเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอขาดำนะครับผมในเกาะอาราบัตตานะครับผมเราจะไปซื้อกันเพราะว่าขาดำเนี่ยเป็นเรียกว่าไงเป็น item ที่ฟาร์มดีมากๆนะครับผมในบรรดาระหว่างอิเล็กโต combat ธรรมดาแล้วก็ขาดำเองคือขาดำเนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆโกงและเกียร์สุดๆไปเลยสำหรับท่าตัว E มันมั้งถ้าผมจำมาไม่ผิดนะคือผมเห็นมันมีคนบอกผมมาไงว่าขาดำเนี่ย มันดีสุดๆไปเลยโอเคมากำลังเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมบินไปถึงอาราบาตาเลยแล้วกันโอเคตอนนี้ผมถึงเกาะอาราบาตาแล้วมาก็จะมีจะพูดว่าไงอ่ะเนี่ยแบ็คเล็กอยู่ตรงนี้ไอซันจินั่นแหละมาเป็นน้ำที่สามารถ <laughs> ยืนบนบล็อกล่องหนได้โอเคมาเราคุยกับซันจิดีกว่า ก็ราคา 450,000 แล้วผมซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วคือขาดำเนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากๆนะ เจาะเจาะเจาะ มันจะมีท่าตัว E ที่ค่อนข้างจะโกงเลยดู เห็นปะ
Wow.
กดได้โคตรนานกดได้โคตรนานแล้วก็ท่าตัว R ที่แบบไม่มีอะไรเลย แต่ท่าตัว E กดได้โคตรนานแล้วก็ฮาคิของผมตอนนี้เป็นสีเทา สวัสดีท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยในเรื่องวันพีซเนี่ยผมดู ภาคผมยังไม่ได้ดูภาควาโนะ นะโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปตีไอ้นี่กันดีกว่าไปตี เอเนลใช่เราจะไปตีเอเนลดีกว่า ฟืบมา เปิดฮาคิก่อนเลยละกันก่อนอื่น ผมขอเปิดหมัดก่อนแล้วกันเปิดฮาคินี่ ปะตีเอเนลดีกว่าแล้วผมจะกดท่าตัวอีรัวๆให้ดูนะ สังเกตนะ อันนี้คือผมกดค้างนะอันนี้เสียงมันดังผมเลยขอเอาจอออกมาหน่อย เป็นไงเป็นไง กดได้โคตรนาน กดได้โคตรนาน แล้วคือเกรียนมากๆใช้ combo ผลไฟคือเกรียนมากๆหมุนได้ต่อ คือโคตรเกรียนอ่ะใช้อยู่กับผลไฟคือโคตรเกรียนเลยนะ ประมาณนี้นะดูดิมันค่อนข้างที่จะเกรียนนะผมอ่ะแล้วก็เห็นมีคนถามมานะว่า3ดาบเนี่ยซื้อที่ไหนนั่นเองนะ ขอบอกไว้ก่อนเลย1ดาบเนี่ย1ดาบซื้อได้ที่เกาะแรกอยู่ตรงนั้นนะตรงนั้น2ดาบซื้อได้ที่เกาะนี้เนี่ยเกาะเดียวส่วน3ดาบซื้อได้ที่เกาะเยติหรือว่าเกาะสโนว์นั่นเองนะเปิดแผนที่ดู เลย นั่นเองนะท่านผู้ชม นี่ เกาะนี้เนี่ย Starter Island อ่ะมี1ดาบขายส่วนไอ้เกาะตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ขาย2ดาบแล้วก็ เป็นสโนว์เนี่ยจะขาย3ดาบนั่นเองนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า3ดาบเนี่ยอยู่ตรงไหนของเกาะสโนว์นั่นเองนะมาเดี๋ยวผมจะพาบินไปให้ดูเลยคือมันจะมีขายอยู่ตรงบ้านนั่นเองนะโซโลเป็นคนขายนะก็น่าจะโซโลหมดนั่นแหละตั้งแต่1ดาบ2ดาบแล้วก็3ดาบเดี๋ยวเราแอบตีเยติด้วยดีกว่า อยากจะรู้จริงเลยว่าแบ็คเลยที่ได้มาเนี่ยมันฟาร์มโหดแค่ไหนกันเชียวคือส่วนตัวเนี่ยใช้แต่อิเล็กโตมาตลอดนะเพราะปกติใช้เนี่ยผมจะใช้ผลไฟ อ่ะถึงไปที่เรียบร้อยนี่คนขาย3ดาบมาเรามาดูราคาของมันกันดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมถามราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 375,000 นั่นเองมาไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะบินไปตีอันนี้ดีกว่าเยติ ชัว ว่าเยติ หน้าดำ <laughs> มาผมจะเตะรัวๆใส่เยติตึ๊ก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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ บัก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 คือเตะไม่โดนเลยเหรอ ขอลองเตะธรรมดาดิ มันลื่นอ่ะเฮ้ยทำไมมันลื่นจัง ลื่นจัง เฮ้ยท่านผู้ชมมันเตะไม่โดนอ่ะ เฮ้ย มันไม่โดนเหรอ อะไรกันนี่ไอ้เจีย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมมันตีอ้าว <laughs> เยติตายแล้ว ใช่เหรอ เยติมันอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมก็อุตส่าห์ชาร์จหมัดค้างไว้แล้วเยติมันจะเกิดที่ตอนไหนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตีตอนนั้นแทงกันปิ้ว แล้วประเด็นคือเยติมันหายไปแล้ว งงมากบอกเลยว่างงมากอ่ะอันนี้เราจะกดท่าตัว E ค้างนะเฮ้ยซ้อ ก็โหดดีเหมือนกันนะเอ้ยเยติเกิดละตีเยตินิดหนึ่ง เฮ้ยมันไม่โดนจริงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองกระโดดขึ้นไปตรงสีดำมัน เอ้ย ชึบ อะชึบอยู่บนหัวมันกดตี ไม่โดนเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมมันไม่โดนเหรอหรือผมไม่ได้เปิดฮาคิวะ เปิดฮาคิวนี่ เฮ้ย ไม่โดนเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวไอ้เยติมันจะตีเหรอ ไอ้เยติมันจะมาตีผมละ หมุนตัวเลยละกัน เอ้ยไม่โดน เอาไม่โดนเฉย อ่ะยิงท่านี้ธรรมดาเรียบร้อยเอาไม่ตายระเบิดตัว นี่ไง ระเบิดตัวปุ๊บมันตายปั๊บเลย โอเคก็ จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again แล้วเจอกันเลยก็ผลไฟเนี่ยโหดมากอย่าลืมหามาใช้กันด้วยล่ะสำหรับเกม One Piece Millennium 3 นั่นเองนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย